ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍໝົດສູ່ຄົນ ມື້ນີ້ພົບກັບຂ້າພະเจ้า มีบ่าวกุมุ ข้าพเจ้าจะมาสอนวิธีการสร้าง Gmail หรือว่าสร้างอีเมลใส่อยู่ใน Chrome ใส่อยู่ในอันน่ะ Play Store แล้วก็ YouTube อ่าสำหรับมือถือที่เนาะ มือถือที่ว่าเราซื้อมาใหม่หั้นนะ บางเทื่อมันอาจจะบ่มี Gmail แล้วก็เวลาเราจะติดตามคนอื่นหรือว่าจะเราเราจะอันน่ะกดไลค์กดแชร์บ่มันจะบ่ได้หั้นนะเราฉะนั้นเนาะเราจึงตั้งเราจึงสร้างใหม่เนาะพี่น้องเราสร้างใหม่ แล้วก็วิธีการสร้างเนาะข้าพเจ้าหลักๆเนาะนี่เราเข้าอยู่บนนี้เข้าอยู่นะ Chrome เนาะเต็กเข้าไปเลย Chrome ปึ๊บนี่ตัวนี้เนาะอันนี้มันจะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะหลังจากนั้นเราพิมพ์เต็กบนนี้เนาะเราเขียนเลยเออเราเขียนเลยนี่เราว่า create ก็ได้ create create Gmail บ่ปุ๊บนี่เต็กเข้าไปเลยเนาะเขาจะเลือกลงมา มันจะมีหลายขั้นตอนเราตั้งอันนี้แบบง่ายๆนี่เขาว่า sign in Google account ปึ๊บเนาะอันนี้มันจะมีเนาะพี่น้องเนาะมันจะมีแล้วนะแต่ว่าเราออกก็ได้เนาะเราออกปุ๊บเนาะเราเต็กบนนี้เลยนี่ออกจากระบบปุ๊บปั๊บเนาะถ้าเบิ่งมันว่าให้ใส่บัญชีอื่นอันนี้เราใส่ก็ได้ปึ๊บอ่าตัวนี้สำหรับมันอาจจะมีตัวเก่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะมันมีตัวเก่าแล้วนะแล้วปึ๊บเนาะนี่เราเราจะเบิ่งเราเลื่อนลงมามันอยู่ลักษณะนี้เนาะอันนี้เริ่มเป็นหน้าใหม่แล้วนะนะนี่เนาะอันนี้มันว่า Google ลงชื่อเข้าใช้งานและใช้บัญชี Google ของคุณเราก็กดสร้างบนนี้เนี่ยปึ๊บปึ๊บนี่เนาะนี่มันจะให้เลือกสำหรับตัวเองแล้วก็เพื่อจัดการธุรกิจของฉันเรากดไปที่ว่าสำหรับตัวเองก็ได้ปั๊บรอท่าจักหน่อยนี่มันจะขึ้นลักษณะจังซี่เนาะนี่นี่ วันนี้เรามาเรามาเริ่มป้อนชื่อเลยนะ อืม เรามาป้อนชื่อพี่น้องปึ๊บ ใส่ของพระเจ้าเนาะชื่อใส่ชื่อสั้นก็ได้มี นี่นามสกุล นวนพะวง ปึ๊บเนาะ แล้ววันนี้มาให้เลือกเวลาอันนี้เราจะใช้เลยเราให้สร้างอันนา สร้างอีเมลของเราเลยเนาะเรา นี่ครับจะเลือกก็ได้นะ มี สองสิบเอ็ดเลยเนาะสองพันสิบเอ็ดเลยนะมันง่าย เราก็ กดลงมา แต่เราใส่อันก็ได้เนาะ นี่มันสั้นอันตัวนี้ให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะอันนี้มัน มันจะสั้นหั่นนะเราเราเปลี่ยนก็ได้เนาะ ข้าพเจ้าใส่สั้นใส่มีกับใส่กันแล้วนะมันตัวนี้มันจะบ่ถึกเนาะเราต้องใส่เราต้องใส่เต็มก็ได้หรือว่า ข้าพเจ้าใส่มีผู้ สมมุติเนาะ มีผู้ ห้าห้า ศูนย์แปดอันนี้เป็นเบอร์โทรเก่าของข้าพเจ้าเนาะ เนี่ยอันนี้เราใส่เนาะอันนี้เป็นการสร้าง Gmail เนี่ยเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ว่ามีผู้ห้าศูนย์แปดปึ๊บเนาะ อันนี้เรามาเรามากดรหัสปะเนี่ยปั๊บ นี่มันได้แล้วนี่เนาะมันขึ้นสีเขียวมันได้แล้วนะนี่ เบิ่งเนาะข้าพเจ้า ข้าพเจ้าใส่ว่ามีผู้ ห้าห้าศูนย์แปด แอท จีเมล ดอท คอม ปึ๊บเนาะอันนี้เรามาสร้างรหัสบัดนี้รหัสเนาะ รหัสนี้สำคัญพี่น้องเราจะใส่ หรือว่าตัวอักษรตัวหนึ่งขึ้นขึ้นหน้าเนาะ นี่ อันนี้ข้าพเจ้าจะใส่ว่า P เนาะขึ้นต้นชื่อข้าพเจ้า P แล้วก็ ใส่เบอร์โทร ใส่เบอร์โทรของข้าพเจ้า เก้าเก้าศูนย์ เก้าเก้าแปดสาม เจ็ดสี่หกเนาะ เราใส่ตัวอักษรตัวหนึงแล้วมาใส่เบอร์โทรก็ได้หรือว่าใส่ตัวเลขอื่นก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ อ่ามันให้ยืนยัน กับ P เก้าเก้า แปดสามเจ็ดสี่ หก หกกดขึ้นมาเขาเนี่ย ตัวนี้มันเป็นการแสดงเนาะเนี่ยมันว่าใส่อักขระแปดตัวขึ้นไปที่มี ทั้งตัวอักษรตัวเลขและ สัญลักษณ์ ผสมกันเขาแต่เบิ่งรหัสก็ได้เนาะถ้าบ่จื้อนะ อันนี้อันนี้จะเป็น Gmail ของข้าพเจ้าเนาะ ในเวลานี้ถ้าบ่จื้อแท้นะเราสามารถแคปจอได้เนาะอันนี้เราแคปจอเนาะ ปึ๊บ แคปจอไว้เนาะแล้วมาเบิ่งมันจะง่ายหั้นนะ แล้วบัดนี้เราเลื่อนลงมาเนาะเลื่อนลงมาปุ๊บนี่มัน นี่มันจะบอกว่าอ่าลงชื่อเข้าใส่แทนเราถัดไปเลยนี่เนาะหลังจากที่เราตั้งชื่อ ใส่ Gmail ปุ๊บเราก็กดไปเลยถัดไป นี่ แล้วบัดนี้มาฮอดขั้นตอนบนนี้เนาะอยู่ฮอดบนนี้นะมันบอกซี่เนาะนี่ เราใส่เบอร์โทรปุ๊บ อันนี้ข้าพเจ้าบ่จื่อเบอร์เนาะข้าพเจ้าจะย้อนกลับเนาะนี่ปุ๊บออกมาก็ได้ ออกนี่ก็ได้เนาะปุ๊บ ทำกดเบิ่งเบอร์ อืม แต่อันนี้เป็นเบอร์ข้าพเจ้าใช้เบอร์หลักเจ็ด เจ็ดหกสองหกเนาะอันนี้เราบ่จื่อนะเราสามารถที่ว่าเบิ่งก็ได้เนาะ เจ็ดหกสองหกเจ็ดห้าแปดเจ็ด เราก็กดเข้าไปแล้วก็เลื่อนตรงเมื่อกี้เนาะ เจ็ดหกสองหก อันนี้ข้าพเจ้าบ่จื่อเนาะ <laughs> บ่จื่อเราก็เบิ่งมันก็ได้บ่เป็นหยังนี่นะห้าแปดเจ็ด นี่อันนี้เป็นเบอร์เนี่ยเราลงแล้วเนาะ แล้วฮอดบนนี้นี่พี่น้องเบิ่งเด้อ อันนี้ข้าพเจ้าเกิดวันที่หนึ่งเนาะเดือนหก เดือน มิถุนายน ปีข้าพเจ้าเกิดนั่นนะเลื่อนลงมามาเลือกบอกเพศอีกแล้วก็ใส่เพศชาย เนาะ แล้วบนนี้เราจะกดไปเลยถัดไปเนาะมันมาเหตุผลที่ ขอ ขอข้อมูลเนาะเราก็ไปเลยถัดไป นี่ นี่ เวลาบนนี้มันจะขึ้นความเป็นส่วนตัวและข้อกำหนดเนี่ยมันบอกเราเลื่อนลงมาปุ๊บเลื่อนลงมาปุ๊บนี่ เราก็ยอมรับเลยฉันยอมรับ ปุ๊บ เนาะ อันนี้มันบอกบันทึกเนาะบันทึกไป นี่อันนี้ถือว่าสำเร็จเนาะพี่น้องนี่ นี่มันขึ้นชื่อข้าพเจ้าตั้งเมื่อกี้เนาะมีนะ นี่มีนนพวงศ์ แล้วก็อีเมลของข้าพเจ้าใส่ว่ามีนนพวงศ์ แปดนี่ ถือว่าเวลานี้เราแล้วปุ๊บเนาะเราแล้วแล้ว เราก็สามารถเอาตัวนี้เนาะเอาอันตัวนี้เนาะมาใส่อยู่ใน Play Store เนาะสมมุตินี่ นี่เนาะ นี่สมมุติเนาะนี่มันยังบ่มีเนาะอันนี้เราเพิ่มบัญชี แต่ว่าตัวนี้มันติดตัวเก่าแล้วนะ นี่มันบอกสีเนาะ นี่ เราก็ป้อนใส่เนาะนี่ เมื่อกี้ข้าพเจ้าจะได้ เมื่อกี้ข้าพเจ้าใส่ว่ามีผู้เนาะเราก็ป้อนใส่เลยมีผู้ ห้าห้าแม่นเนาะ โอ้ยห้าห้า ศูนย์แปด กดตัดไป โอ้บ่แม่นลืมลืมขอโทษ นั่นแหละ นั่นแหละมีผู้ห้าศูนย์แปด แอท จีเมล ดอท คอม เนาะป้อนรหัส เมื่อกี้ครับ เมื่อกี้ข้าพเจ้าใส่ว่า P เนาะเก้าเก้าแปดสาม แปดสามเจ็ด สี่หก นะ ปึ๊บ นี่ นี่มันบอกฉันยอมรับเนาะกดไปเลย นี่อันนี้ในเวลานี้มันกำลังทำงานมันว่าบริการของ Google เนาะ ถือว่ามาฮอดนี้ถือว่าสำเร็จเนาะข้าพเจ้าเอา Gmail มาใส่อยู่ใน Play Store นี่เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ นี่ มันจะขึ้นสัญลักษณ์ตัว M เนาะชื่อข้าพเจ้า ชื่อ Gmail ของข้าพเจ้าเมื่อกี้นี่นี่ อันนี้มันเมลตัวเก่าของข้าพเจ้านะมันมีหลายอันข้าพเจ้าสร้างนะ อ่าถือว่ามาฮอดนี้ อ่าถือว่าคลิปของข้าพเจ้าก็หมดเพียงส่ำนี้เนาะ ขอให้ทุกคนอ่าฝากกดไลค์กดแชร์นี่เนาะ อันนี้เป็นการสร้าง Gmail ของข้าพเจ้าเองเนาะ ถือว่าหมดส่ำนี้เนาะ ขอขอบใจเด้อ